ครับเซียนขาสวัสดีครับผม
ฮัลโหล โอ้เขาไม่โชคสิครับ
แมนครับแมน
มันจะมาจอดรถมาโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นพอดี ครับผมมาเฮ้ยผมมาโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
อ๋อโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
เอ๊ยังมาใจให้รีโมทหมดทานกดล็อกรถก็บ่ได้อะ
<laughs>
เออเก็บฟาดเขาป้าซะบ่รถนี่สิเนี่ย
เอาเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ล็อกรถบ่ได้
เออผมกดเอาผมผมกดกดใจมันเป็นรถรุ่นใหม่นะมันใส่รีโมทเนาะ
ครับ
เออมีเป็นมีเทคนิคเยอะได้ละโอเคเอากดเข้าไปแล้วมึง
<laughs>
โอ้พออยู่ไว้ต้องไปบอกที่มัน
ครับ
ก็ได้
เอาคือได้มาโรงพยาบาลครับผม
เอามา ผมปวดแขนผมมันล้ม มือที่หามือขึ้นหลัง
อ๋อ ครับ
เข้ามาแล้วมีแต่แนวเป็นโอ้ยว่า
ครับ อืม
มันจะมาหอดรถพอดี พูดลาบ้ายพูดลาก็จะได้ตรวจเพราะว่ามันจะมาหอดนะ
ครับ ลงทะเบียนไว้แล้วไปล่ะครับ
เออผมผมผม
อันจอง
อันอันใดก่อนครับ
จองคิวลงทะเบียนลงหยังไว้ไป
มาตั้งเมื่อวานนี่มันลงทะเบียนไว้ตั้งเมื่อวานนี่
อ๋อครับ
เมื่อวานนี่มันเขาหยุดชดเชยวันอย่างรัฐธรรมนูญบ่วะ
แม่นครับแม่นแม่น
เออเขาก็เลยให้มามื้อนี้ก็เลยได้มามากับลูกสาวพอดีเขามาปริญญาพอดีเขามาไอ้หมอเขา
อืม ครับ ครับ อืม เอาอันพอสิคุยได้บ่ซั่นครับเซียนขา
ได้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 
อ๋อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ไกลมือไกลเว้นแล้วซั่นดอกป้า เอฟ ซี ก็ รอโทรโทรมาหาผมคือบ่เห็นคลิปเซียนขาว่าซั่น <laughs> หลายคนอยู่ดิ
อืม คือว่าผมผมก็พอท่านว่างเอาหัวแต่ว่างที่แรกผมบ่อยากรับโทรศัพท์เลยผมติดเครื่องเลยที่แรกผมว่าเอ้าอาจจะ เอฟ ซี โทรมา
ครับ
ขันฮอดโรงพยาบาลแล้วผู้ใดโทรมาก็สิรับให้เด้อซั่นดอก
ครับผม
โอ้ที่ว่าดวงดีตัวนี้
อ๋อคนมีโชคโทรมาก่อนหมู่เลย
ครับ ไอ้ เลขนี่ว่าบุญบาปเด้อ
ครับ
ผมว่าอยากให้เล่นโตเก่าดอกเลขอะ ผมผมเลขออกปั๊บคนไม่โชค
ครับ
ผมบ่ฝันอย่างเจ็ดมือหัวแต่มาฝันวันที่แปดนี่แหละ
วันที่แปดวันศุกร์ที่ผ่านมานี่
แมนครับอืมผมสังเกตตรงว่างวดก้อนๆเนี่ยผีเด็กน้อยมันบอกศูนย์เก้าเจ็ด สิบหกพฤศจิกาเนาะมันมาออกหนึ่งธันวานะ
อ๋อ มันมาออกย้อนหลัง
ผมก็เลยว่าห้าเทียมันเบิ่งมือเบิ่งเว้นผิดบ่สันดอก
ครับ
ผัดหกสี่สามหนึ่งธันวามันมาบอกผมย่านมันมาออกงวดนี้
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่า ศูนย์เก้าเจ็ดนั่น ผมเคยให้เพิ่นไปอยู่ แล้วมันมาออกหนึ่งธันวากับเด็กน้อยมาบอกนี่แหละคันบ่มักสองเอาศูนย์ใส่เป็นศูนย์เก้าเจ็ดผมยังจำได้อยู่
ครับ
ลางคนเขาเจ้าตามของเก่ากับถือเด้
ครับ
แต่ว่างวดนี้ล่ะผมมันไม่ได้บอกผมไหมมันมันมาโสกันผมเลยได้ยินอยู่ข้างห้องนั่นแหละ
ครับ
มันมากับเด็กน้อยผู้ชายบอกอ้วนน้อยๆเด็กกับมันสองสามขวบนี่แหละเด็กน้อย
อืมพาหมู่มานำบัดนี้
มันเออพาหมูมานำผมมา ปกติอ้วนนี่คือเป็นตาสร้างแท้ผมมาผมจอบเบิ่งมันน่ะ มันเว้ากันว่า มันไปเบิ่งเลขมามันเว้าเรื่องเลขเด็กน้อยจังได๋มันเว้าเรื่องเลข
ครับ
อีผู้หญิงว่ากูไปเห็นเลขมาแล้วว่า
<laughs>
ยังกับแปดห้าสองบักผู้ชายว่าบ่แมนบ่แมนซั่นกูเห็นสองตัวหนึ่งมึงคือสิเห็นสามตัวมึงเห็นหยังว่ากูเห็นสี่เก้าเก้าสี่ยังว่าจังซี่ล่ะ
เอา <laughs>
บักน้อยว่านะ
ครับ
อืม
อืมเด็กน้อยผู้หญิงว่าเห็นแปดห้าสอง
ครับ
บัดเด็กน้อยผู้ชายบอกว่าบ่แม่นเห็นสี่เก้า
แต่ เด็กน้อยครับเด็กน้อยผู้ชายว่าบ่แม่นกูเห็นสี่เก้าเก้าสี่มันว่ากูเห็นสองตัวไปน้ำกันมันคือสิเห็นสามตัวมันว่านะมันเถียงกันอยู่
ครับผม
ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันบ่ได้มาบอกแต่มันมาเว้ากันให้ผมได้ยินเนาะผมก็เลยว่าห่วยมันจังใดจังนึงอยู่เด้อซั่นเอาผมก็เลยตื่นขึ้นมาผมก็เลยจดไว้ผมก็ส่งให้
ครับ
เอฟ ซี ในไลน์แหละว่าแอบผมผมบ่ได้ฝันอันว่าเขามาบอกเด้อเขามาคุยกันอยู่ข้างบ้านผมก็เลยจดไว้ซั่น
ครับ
เพราะว่าปกติกันมันมาบอกมันสิมาบอกตองวดนะมันบ่บอกผมก็เลยว่าห้า
ครับ
ห้าเทียตัวเก่ามันลอยมาออกนะครับ อย่างมันคือศูนย์เก้าเจ็ดงวดที่มันบอกไว้สิบหกพฤศจิกายนนะ
อืม ครับ สิบหกพฤศจิกายนนี่ตัวเลขที่ที่ปูมาให้ไว้เนาะสองเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดถ้า
สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดถ้า
ถ้าบ่มักสองให้เอาศูนย์ใส่ที่เส้นขาบอก
แมนครับแมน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 มันมันเลยมาออกงวดหนึ่งธันวา
อืมว่าแต่ว่าเลขตก
บัดนี้งวดหนึ่งงวด
ครับ
งวดหนึ่งธันวานี่เด็กน้อยบอกหกสี่สามผมอยากมันมาออกสิบหกธันวานี่นะความหมาย
ครับ เดี๋ยวเอาตัวเลขช่วย เอฟ ซี เบิ่งอันนี้เป็นเลข เลขผีเด็กน้อยมาบอกงวดวันที่หนึ่งนี่ เพิ่นบอกหกสี่สามเนาะแล้วก็เลขล่างนี่บอกสี่เจ็ด
ครับแมน ครับ แมนแมน
ครับเลขล่างมันบอกสี่เจ็ด
ครับ
มามันสิมาออกงวดนี่อยู่บ่
นี่แหละผมยันมันลอยน้ำก้นเด้อผมว่า
ครับ
อืมแต่ว่าเขาไม่ได้บอกแต่ว่าเขามาโศกันนั่นผมจำได้ก็คือตัวที่ผมบอกนั่นแหละแปดห้าสองกับสี่เก้าแหละอันนี้แหละแต่เขาไม่ได้บอกผมเด้แต่เขามาโศกันอยู่ข้างเงี้ยผมเนี่ย
ครับ ครับ
บ้านเลขที่สิบเก้านี่แหละ
ครับ
บางทีมันก็มาบอกอยู่รับบ้านสวนนี่แหละสิบเก้านี่แหละ
อืม
มันก็รู้บ้านเลขที่ผมก็เลยแต่วันนี้มันบอกดอกมันดอกไปแล้ว
<laughs> สิบเก้าอันตีมันออกแล้วเนาะบางหนึ่งเนาะ
ครับ
ออก
ก็
ออกบ่อยอีหลี
ครับ ครับกับฝันฝันฝันนี่แหละฝันว่าเด็กน้อยมาโศกันเรื่องเลขนี่แหละ
ฝันเดียวโคโลเลยว่าติครับเชียงขา
ฝันเดียวจบเลยแต่ว่าเลขธูปผมนั่นผมจุดสินก้อนผมได้ศูนย์แปดหนึ่ง
เลขทูบน่ะ
ครับ
วัน
ได้ศูนย์แปดหนึ่งแต่ว่าเมื่อคืนวันพระผมลองมาจุดอีกได้ห้าศูนย์สอง
อ๋อ
<laughs> จุดสองเทียได้คนละอย่าง
เออบ่ไปทางเดียวกันเนาะ
บอกครับแต่ว่าผมมักหาศูนย์สองสิแหละเพราะว่ามันตรงกับเลขหาสองเลย
อ๋อแม่นอีหลีตัวล่ะครับ
ผมจุดเมื่อคืนนี่เอ้ยมันตรงกับเลขที่เขาโซกันว่าแปดหาสองนะเมื่อคืนนี่จุดได้ห้าศูนย์สองมันก็มีหาสองอยู่นะ
ครับ
เมื่อคืนนี่วันพระได้เมื่อคืนวันพระ
ครับเลขธูปนี่ตอนแรกวันพระวันพระแรกวันพระน้อยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งที่ครับ
ครับศูนย์แปดหนึ่ง วันพระใหญ่เมื่อคืนนี่วันศีลใหญ่ผมจุดขอไหมร้องว่า ก็ได้บอกว่าปู่เอ้ยมันมันบ่ตรงสเต็ปแล้วเด้อขออีกจักงวดได้จังๆเนี่ยแล้วก็ให้มา อ่าศูนย์สองหรือสองศูนย์นี่แหละเบิ่งบ่ผิด
ครับ
ครับ นี่แหละผมก็ผมผมผมยังมั่นใจชุดเลขนิดหน่อยคนที่ไหลผมว่ามันสิมาเตะตูดผมเนี่ยวันนี้
อืม อ่าหกสี่สามมันตี
ครับผมจำมัน มันลอยมาน้ำกลนนะ
ครับ หกสี่สามอืมหกสี่สามกับสี่เจ็ดเด้
ครับ
ระวัง เอาเขียนไว้เนาะระวังเลขเดิมเนาะ
ครับครับระวังของเก่า ในไลฟ์ผมก็ให้เพิ่นไปโตไม้กับกับของเก่าผมก็ให้ไปเด้ท่านผู้ใดมาก็จับไปแต่ว่าเลขตัวใหม่มันก็มีแปดห้าสองกับ ที่เก่าเท่านั้นแหละ ท่านผู้ใดมาเลขถูกก็จัดไป เป็นแนวทางไป
ครับ
ช่วงนี้เป็นวุ่นๆอยู่เออ ผมก็สิได้ไปบริจาคเสื้อผ้าอยู่เมืองอุบลเนี่ยนี่ไอ้อีกจักวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่สิไปเด้
ครับ
เตรียมของไว้เต็มรถได้เสียกันหนาวเสียเชิด
อืมอยู่อุบลติครับ
อยู่เขมราฐอยู่เขมราฐ
ครับ
ไปบริจาคเสื้อผ้าให้เพิ่น เตรียมไว้ถ้าโดนแหละทั้งสุขภาพพอดีกับท่านเลยประท่านในเดินทาง
ครับ
มันอาจจะเกินที่ยี่สามยี่สามดอกผมจะไป
วันอาเกินยี่สิบสาม
มื้อนี้ก็มาหาหมอคนมีโชคเอ้ยยังเฒ่ามามีแต่โรคตะไคร้
<laughs> เอาเป็นเรื่องปกติครับ
<laughs> เออ
ขายโลก
ก็มีประมาณนั่นตัวนอนเล็กเนาะเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปยื่นบัตรให้เพิ่นบัตรนี้
ครับผมกาเด็กน้อยโซกันเนาะแปดห้าสอง
ครับ แม่นครับ
นะครับแปดห้าสองผู้ยิ่งเห็น
ครับกับสี่เก้า
ครับผู้ยิ่งเห็นแปดห้าสองเด็ก
บักผู้ชายนะมันว่ามันเห็นสี่เก้าบักเด็กน้อยผู้ชายแต่ผู้หญิงว่าออกแปดห้าสองมันมันเห็นแปดห้าสอง
ครับ ครับ
แต่มันไม่ได้บอกข่อยเด้อมันมาโศกันอยู่ข้างห้องนอนข่อยพอได้ยิน
ครับมาคุยกันให้ฟังซื่อ
เออเออมาคุยกันให้ฟัง
ๆครับ เอาแล้วก็เรา
ก็ลองเบิ่ง
เลขธูปศูนย์แปดหนึ่งกับห้าศูนย์สองแล้วก็ระวังงวดก่อนมันสิมา
ครับ
นำก้นหกสี่สามกับสี่เจ็ด
ครับ แมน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 
นะครับหาเทื่อท่านใดมักชุดใดก็เลือกเลือกเลือกจับเบิ่งเนาะครับเนาะ
เออฝากฝากบอกเพิ่นเด้อผมมีโค้งสุดท้ายดอกม้วนเดียวจบเลยเด้อ
ครับ ของสุดท้ายบ่มีแม่นบ่ครับ
ห้าเดียว บ่มีบ่มีคือคือม้วนเดียวจบเลยเพราะว่าห้าเดียวข่อยติดธุระอ่ะติดอันนั้นนี่อีกนะเพราะว่าช่วงนี้ข่อยยุ่งอยู่
อืม ครับผมครับ
เด้อ ครับ
ครับ เอา
โอเคเนาะ
ครับผมขอบคุณเส้นขายหลายๆครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม